ต่อกันที่เจนนี่นี่แหละคุณผู้ชมขาสำหรับน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะยังตามกันต่อเพราะว่าเรื่องราวยังไม่จบอีรุงตุงนางจริงๆอย่างที่พลอยบอกแหละพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกมรสุมดราม่ามันหนักหนาเหลือเกินค่ะเมื่อวานนี้เราพยายามติดต่อไปที่ผู้จัดการที่ดูแลน้องอยู่นะเพื่อสอบถามทั้งเรื่องดราม่าเรื่องงานที่ช่วงนี้บอกเลยว่าทางค่ายแล้วก็ทางน้องเจนนี่เองเนี่ยโดนแคนเซิลวันต่อวันเลยค่ะรวมไปถึงคดีความว่ามีความคืบหน้ายังไงบ้างโทรไปเนี่ยมีคนรับสายนะคุณผู้ชมบอกว่าเดี๋ยวโทรกลับหลังจากนั้นเงียบหายไปเลยค่ะแต่ใน Facebook ของน้องเจนนี่มีการอัปเดตภาพหน้าปกของตัวเองใหม่นะคะแต่ที่มันสะดุดตาสะดุดตาก็ตรงที่ข้อความที่น้องเขาโพสต์เอาไว้บอกว่าแค่เราไม่ตายก็เป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วค่ะเออแฟนคลับเห็นข้อความแบบนี้ฮะเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยหลายคนส่งกำลังใจให้กับน้องเจนนี่กันเยอะเลยนะคะก็บอกว่าขอให้น้องเนี่ยก้าวผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้แล้วก็บอกด้วยว่าชีวิตคนเรามันก็ต้องเจอทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายแบบนี้แหละหากเจนนี่ได้แก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วก็เชื่อว่าก้าวต่อไปเธอจะแข็งแกร่งกว่านี้แน่นอนนะคะซึ่งคือดราม่ามีรายวันจริงๆเพราะว่าเมื่อวันสองวันก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีแชทไลน์หลุดออกมา
อา
ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นไลน์จริงๆหรือเปล่าหรือว่ามีใครทำปลอมขึ้นมานะคะคุณผู้ชมเป็นบทสนทนาที่บอกว่าเหมือนเป็นการกรุ๊ปไลน์สำหรับค่ายได้หมดถ้าสดชื่นอันนี้ในในในโซเชียลเขาอ้างมาแบบนั้นนะคะบอกว่า
ค่ะ อ๋อเหรอ อา
ในประโยคสนทนาที่มีการพูดคุยเนี่ยหลักๆเลยคือน้องเจนนี่
อา
ได้บอกเอาไว้ว่าจริงๆเนี่ยไม่น่าจะรู้จักกันเลยกับน้องก้าว
อ๋อ
เด็กจุดๆๆแบบเนี้ยไม่ควรจะรู้จักกันเออซึ่งนิย้ำนะคุณผู้ชมอาจจะเป็นลายที่ทำขึ้นมาก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นของจริงก็ยังไม่มีใครออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องนี้นะคะ
อุ๊ย เออ ใช่แล้วค่ะ ช่วงนี้ก็อย่าไปเคลื่อนไหวเรื่องนี้มาก เพราะว่าทนายเจมส์เขาขอคำสั่งศาลแล้วห้ามไม่ให้ผู้ที่มีความข้องเกี่ยวออกมาชี้นำใดๆ อันนี้ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ